โยฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้ก็อยู่ผมกัน คุงกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็กลับมากับเซเว่นไนนั่นเองนะฮะไม่กลับมาหรอก เพิ่งจะเข้าได้แหม ตัวโหดมากนะฮะ
Don't forget to collect them before they expire.
อืม โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวจะแนะนำตัวที่ผมมีนะฮะ จะไอ้นี่ อ่าตัวแรกนะฮะ ชื่อธาตุมืด แล้วก็ตามตัวเลยนะฮะนี่ อืม นี่ ต่อตัวต่อไปนะฮะต้าเฉียวนะฮะ ไม่ใช่นางเอกนะฮะ อืม ต่อไปพระเอกของเราเลย อีวานนั่นเองนะฮะพระเอกของเกมนี้เลยก็ได้ว่าได้นางเอกก็คือคารินนะฮะซึ่งผมมีแล้วผมก็เอาออก นี่นะฮะหมิงหมิงตัวที่โหดที่สุดนะฮะ แต่ว่ามันเอามาไว้ตรงกลางเพราะว่า อ่าเอาอีวานดีกว่าอีวานโหดกว่านี่นะฮะเซี่ยว เดี๋ยวถ้า ถามว่าว่าคารินอยู่ไหน คารินนี่ไงสามดาวนะฮะนี่
Does anyone require my assistance?
นี่ ที่เหตุที่ผมไม่ได้ใช้นะ กาก เหตุผลที่สองนะฮะ คือ มีตัวที่ดาวเยอะกว่าก็เลยไม่ใช้ อ่าอ่าแค่นี้ละ แรกตัวหนึ่งนะฮะ อีวานตอนแรกนะฮะนี่ร่างของอีวานตอนแรก และดูตอนนี้เด็กที่ผมมีอ่ะดูดิ ดูดีกว่าตอนแรกเยอะเลยหัวม่วงด้วย มาเราจะเริ่มผจญภัยกัน พลอยพลอยพลอยไปหนึ่งหนึ่งนาทีแล้ว มา มาเลยมีแต่ตัวกากๆอ่ะอืม อีวานตัวเดียวก็อยู่แล้ว
ถึงขนาดต้องเปลี่ยนชุดเลยเหรอวะ เออ กูไม่อยากให้ใครมองที่แปลว่าเขาเป็นเด็กนักเรียนว่ะ ของพี่เขาดีจัง ก็ดูดิ
อ่ะ นะเดี๋ยวเจออีวานเรา อีวานเราโหด
มานะมีแต่คนมองกู
อ่าต่อไม่ให้ใช้ ต่อไม่ให้ใช้ท่าไม่ตาย ต่อให้แบบไม่ใช้ท่าไม่ตายเอาดิมาตายหากันหมดอ่ะ อืม อืมตายหากันหมดนะฮะ เจอนี่เราตาเฉียว ตาเฉียวตาเฉียวโอเค ไหนว่าบอสโอ้ตัวใหญ่ขึ้น ตัวใหญ่ขึ้นเหรอเจอพิษอัมพาตหน่อย อืม อืมตาแรกผมบอกไงผมบอกว่าเทิร์นแรกผมจะไม่ใช้ถ้าไม่ตายเออเทิร์นที่สองก็ใช้ไง เอ๊ ผ่านไปยังไม่เป็นไรเลยนะฮะมันบอกโอ้ไม่เป็นไรเลยเอออัมพาต แล้วก็โดนอัมพาตตายห่ากันหมด
Well then, let's go on an adventure.
อ่าชนะแล้ว
เก็บอนุรักษ์ไว้นะ
นี่ไงหีบอือหือ
พรุ่งนี้ก็รีต่อพรุ่งนี้ฉะเลยไม่ใช่นะไง
ปืนไรเฟิลฝึกหัด อ๋ออันนี้รู้เลยของใครนะฮะ sniper นั่นเอง sniper
มันต้องฉะ ฉะเลย
อืม แป๊บนะฮะ โอเค อือฮึ เราได้กิลละกิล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 โอเคกิล
พี่ไปส่ง
อืม
Collect your reward to proceed to the next quest.
ได้รับรางวัล
ไอ้ไปส่งนะ
อืม เอเลเนีย
Have faith in my shield.
โอเคนะฮะ เราจะเปลี่ยน เอ่อ ไอ้ธาตุมืด เป็น sniper ถึง sniper เวลแค่สิบสี่นะ อ่า นี่ โอเค sniper นะฮะ อืม sniper ก็ถามว่าเท่ไหมเท่นะ ไปเลย ออกไปเลย นี่ เดี๋ยวเจอ sniper เรา เวลแค่สิบสี่จิ๋วแต่เจียวเว้ย ไปเลย ไอหมาน้อย ปึ้งนะ เราจะลองมาเข้าต่อสู้กัน มามา ต่อสู้เพื่อของหนังกินที่ครั้งนึง เรื่องราวก่อนที่พวกเราจะก่อตั้งคณะเดินทาง ต่อไปการผจญภัยจะยากลำบากกว่านี้ ข้าแม่ง คนท่านนี้อีวานมีคำแนะนำเด็ดเด็ดเด็ดมา เราเตรียมแล้ว อือหือ อีหยา เนี่ยนะสวินต้องห้ามตัวโหดอ่ะ อืม สู้ด้วยไม่ได้ ช่างมัน ไปผจญภัยต่อดีกว่า
พี่แบลไปไหนเหรอครับ
ตัวกากแล้ว อยากได้ตัวสองดาวมาสู้อ่ะ
เอ๊ะขอไปด้วยนะครับ
ไม่แต่ตัวกาก
เอ๊ะมีธุระแถวนั้นพอดี ขอบคุณครับ
อ๋อ เจ๋งเหรอ อุ้ย หู อ๋อ ได้ยินว่าเจ๋งอ่ะ อ๋อ อ๋อ
วันนี้กินอะไรดีแบล
ชนย้ำ
ดีแล้ว งั้นเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง พี่ไม่รีบด้วย
มา
ขอเผลองั้นเอ็กซ์กินด้วยนะครับ เอ๊ะยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เที่ยงเลย
อี sniper ช่วย ช่วยไอ้นี่ตาเฉียวทีตาเฉียวจะตายห่าแล้ว นี่แหละเออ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  ไม่ได้ช่วยหำอะไรเลย เออ โอ้โห โอ้ไม่ อ๋อ sniper ไม่ใช้ละ อืม
Well then, let's go on an adventure.
อ่าชนะแล้วนะฮะ ง่ายๆ จิ๊บจิ๊บ เออถ้าต่อไปจะเป็นอะไรถ้าจะไปน่าจะเป็นบอลนะฮะ พรุ่งนี้เลย พื้นที่ต่อไปมา ได้ยินว่าพื้นที่ต่อไปมันบอสปรากฏตัวแล้วไม่ใช่เหรอ บอสบอสนั่นไงบอสปรากฏตัว อ๋อไหนว่าบอส ได้ยินว่าได้ยินว่าเจ๋งได้ยินว่าแจ๋วมึงมากูมา มาเลยเจออัมพาตตายหาแน่ อุ้ยชั่วโอ้โจมตีแทบไม่เข้าเลยดูดเลือดเลือดลดไปแค่สามจุดสี่ อือหืออีกวันบอกอย่างนี้ไปเล่นที่บ้านไป จึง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 อัมพาตตายหาอ่าเรียบร้อยนะฮะ เป็นป้าโหด โหดที่สุดในทีมก็มิงมิงเนี่ยแหละ
Let's go on an adventure.
อ่ะต่อไปพื้นที่ต่อไปเลย อืม ไป อยากได้ตัวระยะไกล อยากได้ตัวระยะไกลมากกว่านี้ระยะใกล้มีสักตัวละ ยกเว้น sniper sniper ไว้ เจ๊ ตัวกากๆนั้นเลย เอาไปเล่นที่บ้านนะตัวแบบนี้ นี่แหละโดนทีก็ดับ อยากได้ตัวสองดาวมาสู้อ่ะ อืมคิดข้อไป อืม โอ้เออ เออแบนเรียบร้อย เตียงโหดอะมิงมิงอะ เราจะใช้ อันที่มีผลกระทบมากๆเลย เตรียมตัวเลยนะไอ้ผีเอ้ยอุ้ย ตาเฉียวนี่แหละ นอนโลงโชว์ ไม่ใช่โลงอะไรนะโลงศพอึ้งยึงยึงดึง นอ คิติคอลด้วยตายหาไปแล้วตัวหนึ่ง ฟาดไป นี่แหละตาย
Look for the tracks! Well then, let's go on an adventure.
ชนะนะฮะชนะ แมงป่อง ช่าง มีแต่ตัวโหดๆแล้ว เอาไปทำไม
เออ ก็ ม้ามันตัดนะ แน่ใจ กู กูล้อเล่น ก็ กู
เราจะให้ sniper headshot นะฮะ ยิงเล่นไปนัดนึง
ต้องลงทัน
ปัง ดาบอนาถห้าร้อย damage ห้าร้อยสองก็ตายนะฮะ
แล้วมึงเป็นไรปะเนี่ย
ไม่ตายหรอก โอ้กากแค่เจ็ดสิบเอง เลือดลดเท่าขี้มด
กูยาก่อน
มีแต่ตัวโหดๆทั้งนั้นนะทีมเราอะ
ก็ มึง
ดูมัน sniper นะ sniper เวลน้อย
แต่มึงทำพัง
เออ ตาเขียวตาบอด เจอนี่หน่อย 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 เนี่ยละไปเลย ปึ้มไม่เห็นจะไปเลยเลย เดี๋ยวนะเอามาฟาด เออ โอ้โห ตัวเต่าอึดมาก โอ้โห
ขับรถไม่ได้หรอกลูก
นี่
ทำไม่ได้ด้วย ก็
นี่ตาย
ทีหลัง
ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์กันด้วยนะสำคัญนี้ลาก่อนไปก่อนนะฮะวันนี้ก็บ๊ายบายกันด้วย โอเค จีจี ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์กันด้วยนะสำคัญนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย